ได้หรือยัง
ยังยังยังเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย
ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อย เออเอามาอีก
โอ้ยยังไงของเธอเนี่ยแอม
ขยับมาขยับมาอีกนิดนึง
ได้ยัง
ยัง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 
โอ้ย
ซ้ายหน่อยขวาหน่อย
ซ้าย
ใช่เหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายนิดนึง
ได้หรือยัง
ขยับหน่อยขยับหน่อยยังยังยัง
ยังไงอะ
ยังไม่เซ็กซี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงสะบัดผมหน่อยสะบัดผมหน่อย
อ่ะเหยียบเหยียบอีก เฮ้ยนี่มันวิดีโอเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาไปลง YouTube ขำดี
ได้ยัง
โอเคได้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  ได้อ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ยโอเคได้แล้ว
ไอ้โอเคนะ
สวยไหมอะ
สวยสวยสวย
สวย
เหรอ
เฮ้ยมิก
ไปว่าไงมานั่งนั่งนั่งเฮ้ยนั่งก่อน
เฮ้ยคลิปวันนั้นนะเอามาหรือเปล่า
เฮ้ยอยู่โทรศัพท์นี่แหละ
เฮ้ยเอาลงเครื่องเลยเดี๋ยวจะอัพลง YouTube ขำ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 
ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยทำไงวะบิ๊ก
นี่นี่นี่เข้าไปตรงนี้เลยนี่อัปโหลดกดไปอย่างงี้
อ๋อ เฮ้ย
แค่นี้เสร็จ
เฮ้ยเจ๋งวะบิ๊กเฮ้ยสุดยอดเลยอะ
รับรองฮากันทั้งมหาลัย
นะเสร็จยัง เร็วๆดี
นี่ลูกตาลแน่ใจจริงเหรอจะถ่ายคลิปนูดเนี่ยออมว่าคิดดูให้ดีๆอีกทีดีกว่าไหม
อุ๊ยคิดดีแล้วละจ้ะออมมันจำเป็นน่ะนิดนึงน่ะเดี๋ยวลูกตาลจะค่อยๆถอดทีละชิ้นทีละชิ้นขอมุมกล้องแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยนะจ๊ะ พูดอะไรไม่ต้องฮือฮาเลยพวกนายน่ะออกไปข้างนอกนู่นพวกนายอยู่อ่ะฉันเซ็กซี่ไม่ออก อยากดูกันละสิ เอาไว้ไปดูพร้อมๆกันใน YouTube แล้วกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน ฉันขออะไรอย่างหนึ่งดิ
ก็บอกแล้วไงว่ายังไม่ให้ดูตอนนี้
เออคือเราเป็นห่วงนะ
โอ้ย ลูกตาลเขาใจถึงไม่ต้องห่วงหรอก เออ
เอองั้นเราขออะไรอย่างหนึ่งดิ เวลาเธอเต้นน่ะ เธออย่าหันหน้าให้กล้องนะ
อ้าว ทำไมฉันจะหันหน้ากล้องไม่ได้ฮะ
ถ้าแหมหน้าเข้ากล้องแล้วจะเห็นตาแล้วมันเซ็กซี่ไหมเนี่ย
ใช่
ฉันไม่ได้ห่วงเรื่องแววตาหรอก แต่แหมไม่รู้จะพูดยังไงไม่ให้สะเทือนใจดี
นี่จะพูดอะไรก็พูดมาฉันรับได้ขอเร็ว
เออแบบว่า แบบว่าแบบ เนี่ย
อะไร
อ๋อ เธอ เบบี้มิว
อะไรวะเบบี้มิว
ก็แบบว่า นมเล็กไง
ไม่จริงอ่ะ หายไปไหนอ่ะ
นี่ลูกตาล sex bomb เขาต้องแบบตุ้มๆกันไม่ใช่หรอ
ฉันว่านะ ถ้าเธอเอาคลิปเนี้ยให้คนดูนะ ฉันว่ามันต้องตลกแบบที่เธอไต่ราวสะพานแน่เลย
ไอ้บ้า อ้าวนุชเออต้องน้ำโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันจ้า แอมจ๋า หยุด หยุดอยู่ตรงนั้น อย่าก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว
ตาล ใจเย็นๆก่อนนะ คลิปของตาลอ่ะแอมแค่ล้อเล่น
แค่ล้อเล่นอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันก็แค่ล้อเล่นกับเธอเหมือนกัน
เดี๋ยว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  student calm down calm down
อาจารย์ไม่เกี่ยว อาจารย์ถอยไปเลยนะคะ ถอยไปเลย
เพื่อเท่านั้น เธอแพร่กระจายไปทั่วโลกทันที
ใช่ ฉะนั้นอย่ารีรอ
เฮ้ยอย่า
สิ่งที่แอมทำมันผิดมากใช่ไหม ใช่ ผิดมาก เลวมาก
มา
ตาลองคิดดูนะ สิ่งที่ตาลทำอ่ะเป็นวิธีเดียวกับที่แอมทำแล้วตาลอ่ะจะแตกต่างจากแอมตรงไหน
ใช่แค่ตาลกดเอ็นเตอร์ครั้งเดียวนะ พอเป็นเรื่องของเราต่างหากเลยนะ เรายังมีเวลาทำความเข้าใจและให้อภัยกันได้นะตาล
ตาล คลิปของตาลอ่ะมันแค่ขำๆแต่ของแอมอ่ะมันอนาจารนะตาล
แค่ขำๆเพราะฉะนั้นคลิปของเธอก็แค่ขำๆของฉันเหมือนกันนะ แค่ขำๆเองนะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยอย่า
สิ่งที่แอมทำมันผิดมากหรอ
ใช่ คลิปอันเนี้ยมันจะอยู่ไปตลอดกาลเลยนะ มันทำลายอนาคตของเพื่อนเธอใน in the future น่ะ
อะไรของเธอเนี่ยฮะ ทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับผิดอีก ถามจริงเหอะแอม เธอทำอย่างเงี้ยยังมีความเป็นคนอยู่บ้างหรือเปล่าฮะ
ตาล แอม
ใช่ นายแกทำความเลวเป็นสิ่งที่เร็วกว่าเลยนะ
ไม่รู้ฉันไม่สนฉันจะโกรธอย่างเดียวแค่นั้น
แต่เดี๋ยวก่อน ผมว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันก็ผิด เพราะว่ามันทุกอย่างมันเริ่มต้นที่คุณ
แต่ตาล เราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ เรื่องแค่เนี้ยตาลจะทำลายอนาคตแอมเลยเหรอ
แล้วเธอทำฉันก่อนทำไมอ่ะ
เฮ้ย ไอ้กระปุกเป็นเธอวะ
อาจารย์แล้ว
5 4 3 2
ได้ข่าวว่ายังไม่ได้เรียก
จะเรียกไหมล่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้ดูตอนนี้
กลัว
5 4 3 2
อะไรวะ เป็นไม่มีวะ
เราเป็นห่วง
โอ้ย แก้วเข้าใจถึง